จุดประกายความคิด ติดปีกให้กับจินตนาการของคุณ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์พื้นฐานจนถึงเทคโนโลยีในอุตสาหกรรม เพราะเราเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นส่วนสำคัญของชีวิตและสังคม กับรายการก่อกองทราย โดยดร.บัญชา ธนบุญสมบัติ
สวัสดีครับผมบัญชาธนบุญสมบัติยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ก่อกองทรายในการพบกันครั้งแรกนี้นะครับผมขออธิบายเล็กน้อยนะครับคือคำว่าก่อกองทรายเนี่ยนะครับฟังเป็นภาษาไทยเนาะแต่ว่าคำว่าทรายเนี่ยนะครับเป็นการเล่นคำของคำว่า science ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับตอนแรกนี้นะครับผมขอพูดถึงเรื่องของที่เป็นเทคโนโลยีนะครับซึ่ง ทุกปีนะครับ MIT นะครับสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์นะครับจะประกาศ 10 เทคโนโลยีที่สำคัญนะครับที่จะเปลี่ยนโลกออกมานะครับเรียกว่า 10 Breakthrough Technologies นะครับทีนี้ปีนี้นะครับประกาศมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าพอเจอโควิดเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับเรื่องนี้เลยเงียบไปนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเรื่องที่ MIT ได้ประกาศออกมาเนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญมากผมจึงอยากจะขอมาเล่าให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเผื่อว่าบางท่านจะสนใจในบางแง่มุมนะครับ10 เรื่องนี้นะครับเป็น10 เรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าเรามีเวลาจำกัดนิดนึงนะครับผมจะขอแตะบางเรื่องนะครับที่ เรียกว่าไปแบบเร็วนิดนึงบางเรื่องอาจจะไปได้ลงละเอียดนิดนึงนะครับ เรื่องแรกนะครับลองจินตนาการถึงโลกปัจจุบันนะครับซึ่งเราโดนโควิดเล่นงานนะครับปัจจุบันเนี่ยเราใช้ออนไลน์กันเยอะมากใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์โซเชียลมีเดียนะครับออนไลน์ช้อปปิ้งนะครับหรือว่าการทำ meeting ออนไลน์นะครับหรือแม้แต่การเรียนรู้ก็เป็นออนไลน์ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าออนไลน์เราเนี่ยถูกแฮ็ก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับเรื่อง Cyber Security นะครับจะดีไหมถ้ามีอินเทอร์เน็ตที่ไม่อาจถูกแฮ็กได้ นะครับเรื่องนี้เป็นความฝันของนักเทคโนโลยีทางด้าน IT มานานแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับเข้ามาปรากฏว่าตัวควอนตัมคอมพิวเตอร์ quantum computing เนี่ยนะครับมันมีเรียกว่า concept หรือแนวคิดบางอย่างนะครับเรียกว่า entanglement การพัวพันซึ่งเป็นแนวคิดที่ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเชื่อว่าไม่มีทางถูกแฮ็กได้เพราะว่าพอแฮ็กปั๊บเนี่ยครับข้อมูลจะถูกเปลี่ยนเลยนะครับปัจจุบันนะครับการทดสอบนะครับเทคโนโลยีนี้นะครับทำโดย Delft University of Technology นะครับของเนเธอร์แลนด์ซึ่งพบว่าสามารถส่งข้อมูลได้นะครับระยะประมาณสัก 1.5 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าปลายปีนี้นะครับเขาจะทดสอบระยะทางประมาณ 11 กิโลเมตรแล้วก็วันใดวันหนึ่งถ้าเกิดว่า quantum computing นะครับเข้ามาสู่อินเทอร์เน็ตอย่างเต็มรูปแบบนะครับวันนั้นก็จะเป็นวันที่โลกปลอดภัยนะครับหวังว่าเป็นแบบนั้นนะครับและนี่คือเทคโนโลยีแรกของ MIT นะครับ สำหรับเทคโนโลยีที่2นะครับ อันนี้น่าสนใจมากทีเดียวนะครับคือการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยนะครับไปไกลถึงขนาดที่ว่าสามารถที่จะไปเรียกว่า edit ยีนปรับเปลี่ยนยีนได้นะครับทีนี้โรคบางอย่างเกิดจากการที่ยีนบกพร่องนะครับ เอ๊ะจะดีไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรักษาเฉพาะตัวบุคคลนั้นได้เลยนะครับก็มีการทดสอบเรียกว่าแนวคิดนี้ขึ้นมานะครับโดยที่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอายุ8ปีเนี่ยเรียกว่าเธอป่วยนะครับเขาเรียกว่าโรคแบทเทนซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่ามันมีความผิดปกติของยีนของเธอนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าพวกแพทย์นักเทคโนโลยีทั้งหลายนะครับระดมขึ้นมาเลยครับเรียกว่าอ่านยีนของเธอใช้เวลาประมาณ8เดือนนะครับ8เดือนนะครับ ผลิตยาขึ้นมาสำหรับเธอโดยเฉพาะเลย แล้วก็ปรากฏว่ายานี้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้รักษา เด็กเด็กคนนี้นะครับแต่ช่วยประคองอาการของเธอนะครับคือว่าปกติเธอเนี่ยนะครับจะมีอาการชักนะครับแล้วก็เดินลำบากแต่ว่ายานี้ช่วยทำให้เธอหายชักนะครับหรือว่าชักน้อยลงแล้วก็เดินขึ้นมาได้นะครับทีนี้เกิดคำถามขึ้นมาว่าการที่ต้องระดมทรัพยากรทั้งหลายเนี่ยลงไปใน หรือว่าการสร้างยาขึ้นมาเพื่อคนคนเดียวเนี่ยคำถามคือใครจ่าย เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก แต่ว่าผมยังมองโลกแง่ดีว่าอย่างนี้นะฮะคือว่า เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมาใหม่ทุกเทคโนโลยีเนี่ยนะครับปกติจะมีราคาแพง แต่ว่าเมื่อพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับราคาก็มักจะลดลงนะครับแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะเรียกว่าเป็นระดับที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับนี่คือเทคโนโลยีที่2นะครับ ส่วนเทคโนโลยีที่3นะครับอันนี้จะว่าเป็นเทคโนโลยีก็ไม่เชิง แต่ว่าเป็นเรื่องของเงินดิจิทัลนะครับ เมื่อปีก่อนนี่ยังจำกันเรื่องนี้ได้ไหมฮะที่ Facebook ประกาศเงินสกุลใหม่นะครับ Libra ออกมานะครับแล้วปรากฏว่าถูกต่อต้านพอสมควร จริงๆ คนต่อต้านนี่ไม่ใช่ใครนะครับคือรัฐบาลสหรัฐเองเลยเพราะกลัวว่าเฮ้ยทำอย่างนี้เหมือนกับว่าคุณสร้างธนาคารขึ้นมาเองเลยนะฮะโดยใช้บล็อกเชนต่างๆนะครับปรากฏว่าหลังจากที่ Facebook ประกาศไม่นานนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือทางจีนนะครับ People's Bank of China เนี่ย บอกว่าตัวเองก็จะมีเงินดิจิทัลเหมือนกันนะก็เรียกว่าหยวนดิจิทัล เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าหากว่าโลกนี้นะครับเปลี่ยนเรียกว่าการใช้เงินไปเป็นดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยนะครับระบบการเงินของโลกนี่จะเรียกว่ามีการ พิเศษปรับเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ MIT ทำนายไว้เมื่อประมาณสักต้นปีนี้ และปัจจุบันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือหยวนดิจิทัลออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดเยอะนะครับ แล้วก็ผมต้องขอบอกว่าอย่างนี้หยวนดิจิทัลเนี่ยไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีนะครับใครสนใจเนี่ยนะครับผมขอแนะนำให้ลองไปฟังของพอดแคสต์ต่างๆของ Standard เลยก็ได้นะครับ หรือว่าลองค้นว่าหยวนดิจิทัลดูนะครับจะพบว่ามีรายละเอียดบางอย่างอยู่ หลักๆคือหยวนดิจิทัลเนี่ยนะครับก็คือเงินหยวนที่แปลงจากเงินหรือหยวนที่เป็นกระดาษเนี่ยนะครับมาเป็นเงินดิจิทัลเป็น1ต่อ1เลยนะครับแปลว่ามันมีเงินสำรอง backup อยู่นะครับในขณะที่ทางฝั่งของไอ้ Facebook คือ Libra เนี่ยครับตอนนี้ไป Libra 2.0 เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์ม ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ เรียกว่าองค์กรต่างๆ หรือประเทศต่างๆเนี่ยมาสร้างเงินดิจิทัลของตัวเองนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วในปีนี้นะครับ นี้มาถึงเทคโนโลยีที่ 4 นะครับ มีใครอยากจะคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแบบยาวนานไหมครับ ก็ยาชะลอความแก่นะครับ ฟังดูว่าน่าจะดีเนาะแต่ว่ายานี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเขาอย่างนี้เขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อชะลอความแก่จริง แต่ว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อรักษาโรคที่ตามมากับความแก่ชรานะครับ เช่นโรคหัวใจมะเร็งเพราะสมองเสื่อม นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีการทดลองแล้วในคนนะครับ แล้วก็เชื่อว่าอีกประมาณ 5 ปีจากนี้ก็จะมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มนุษย์หากันมานานเป็นพันปีนะฮะยาอายุวัฒนะต่างๆเนี่ย ก็จะเริ่มเป็นจริงภายใน 5 ปีจากนี้นะครับ ทีนี้มาถึงเทคโนโลยีที่ 5 นะครับ นะครับ AI ใช้ทำอะไรได้บ้างโอ้เยอะแยะเลยนะครับเพราะจริงๆตอนนี้เราก็ใช้ AI อยู่นะครับแบบไม่รู้ตัวนะครับ แต่ว่าลองมาคิดถึง AI ทางด้านการแพทย์นะครับซึ่งเกี่ยวกับยาเหมือนกัน คือยาเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าโมเลกุลที่มีความซับซ้อนมากเลยนะครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ยต้องใช้ความเชี่ยวชาญของเรียกว่าเภสัชกรแพทย์และคนในวงการเนี่ยนะครับเพื่อที่จะออกแบบสูตรยาขึ้นมาให้ได้สิ่งเกิดขึ้นคือว่าอย่างนี้ฮะ พบว่าจำนวนโมเลกุลที่เป็นไปได้เนี่ยนะครับมีถึง10ยกกำลัง60โอ้พูดอย่างนี้อาจจะงงๆเนาะ10ยกกำลัง60คืออะไร10ยกกำลัง60คือ1ตามด้วย0 60ตัวนะครับคือจำนวนโมเลกุลมีมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใช้ผู้เชี่ยวชาญไปค้นหาเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับที่ความเชี่ยวชาญทีนี้ AI เนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีคลังข้อมูลยาแบบเดิมแล้วก็สมบัติของยาแบบเดิมเนี่ยก็จะสามารถที่จะเรียกว่าสกัดเอาบางส่วนออกมาได้ปัจจุบันพบว่าอย่างนี้ฮะจาก10ยกกำลัง60เนี่ยนะครับลดเหลือแค่ 30,000 ซึ่งยังฟังอยู่เยอะฟังเยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่าใน 30,000 นี้ครับนักวิจัยก็จะเลือกมาประมาณ6เพื่อมาสร้างยาในการทดสอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีใครถามว่า AI เนี่ยมีข้อดีไหมก็บอกว่าข้อดีข้อหนึ่งที่ตอนนี้รับทราบก็คือว่า วันหนึ่งมันอาจจะช่วยเราออกแบบยาที่ช่วยรักษาโรคได้นะครับ เทคโนโลยีที่6นะครับอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มีทั้งคนชอบใจและไม่ชอบใจคือมีใครชอบสังเกตท้องฟ้าตอนคืนไหมครับบางทีเราจะเห็นจุดๆสีขาวๆเนาะอยู่บนท้องฟ้าเรียงกันเป็นตับเลยนะครับแล้วก็หลายคนคงจะทราบว่านั่นคือโครงการ Starlink ของ SpaceX นะครับที่ส่งดาวเทียมขึ้นไปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเขาบอกว่าถ้าทำให้ทุกคนในโลกนี้นะครับได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับจากดาวเทียมได้น่าจะดีนะครับก็ตอนนี้ก็ส่งขึ้นไปแล้วหลายดวงนะครับหลายร้อยดวงเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืองี้ คนที่ไม่ชอบใจคือมีใครบ้างนักดาราศาสตร์ไม่ชอบนะครับเพราะว่าไปกีดขวางการศึกษาอวกาศของเขาไงนะครับแล้วก็วันหนึ่งนะครับพวกดาวเทียมพวกนี้ต้องกลายเป็นขยะอวกาศแน่นอนซึ่งปัจจุบันนะครับเท่าที่ผมทราบเลยเนี่ยนะลองค้นมาเยอะมากเลยยังไม่มีวิธีการเด็ดขาดที่จะจัดการกับขยะอวกาศนะครับเช่นพาขยะอวกาศไปบางที่ทำให้มันชนกันแล้วก็ทำให้มันมาเสียดสีกับบรรยากาศของโลกอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่า บางดวงก็ตกลงมาสู่โลกเราอาจจะได้ยินข่าวเป็นระยะใช่ไหมครับนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เหลืออีก3เทคโนโลยีสุดท้ายนะครับ ข้อ7นะครับเทคโนโลยีที่7คืองี้เป็นอะไรที่ภาษาไทยฟังแล้วงงนะอุตมภาพเชิงควอนตัมฟังแล้วงงไหมภาษาอังกฤษเนี่ยแปลมาจากนี่นะครับ quantum supremacy คืองี้ฮะ กลับไปที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์นิดหนึ่งเป็นความหวังของโลกนี้มากเลยว่าถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถที่จะทำใช้เทคโนโลยีควอนตัมเข้าไปได้เนี่ยมันจะเร็วขึ้นอย่างมหาศาลเลย นะครับแล้วก็ quantum supremacy เนี่ยนะครับเป็นแนวคิดที่บอกว่ามันมีโจทย์บางโจทย์ที่ คอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยทำไม่ได้ หรือว่าทำได้ใช้เวลานานมาก และปรากฏว่า Google นี่เรียกว่าเจ๋งเลยคืออย่างนี้ Google เมื่อตุลาคมเมื่อปีก่อนนะครับ 2019 นี่นะครับ ได้ทดสอบนะครับแนวคิดนี้แล้วก็ทดลองเรียกว่าแก้ปัญหาบางอย่าง พบว่าใช้เวลา 200 วินาที ทีนี้ฟังแล้วก็เอ๊ะ200 วินาทีก็ใช้เวลาเหมือนกันนี่ แต่ว่าประเด็นคือว่าอย่างนี้ครับ Google เคลมว่าหรืออ้างว่าหากใช้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ IBM ที่ Summit นี่นะครับจะใช้เวลาประมาณ 10,000 ปีหรือมากกว่า นะครับ 200 วินาทีกับ 10,000 ปีนี่ต่างกันมหาศาลเลยนะครับ ทีนี้แน่นอนว่า IBM ฟังแล้วไม่ชอบใจแน่นอน บอกว่าตัวเลขนี้นี่ไม่น่าจะใช่นะอย่างเก่งก็สักพันเท่านะครับแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับประเด็นคือว่า เรียกว่า quantum supremacy หรือว่าอุตมภาพเชิงควอนตัมหรือว่าควอนตัมสุดยอดเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเริ่มต้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในประมาณเวลาสัก 5 ปีถึง 10 ปีหรือกว่านี้ประมาณนี้นะครับเราอาจจะมีควอนตัมคอมพิวเตอร์เรียกว่าแรกๆที่สามารถใช้งานได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับ ก็มาถึงเทคโนโลยีที่ 8 นะครับAI นะครับ AI ปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าอย่างนี้เป็นซอฟต์แวร์ราคาแพงมันเนาะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดใครอยากใช้เนี่ยก็ใช้บนคลาวด์นะครับแต่ปัญหาคืออะไรพอใช้บนคลาวด์ปั๊บใช้พลังงานเยอะนะครับความเร็วก็ถ้าเกิดแยกกันใช้หลายที่เนี่ยนะครับก็จะช้าลงนะครับและที่สำคัญคือเรื่อง security นะครับจะดีไหมถ้าเรามี AI อยู่ในมือเราเลยนะครับ พบว่าอย่างนี้ครับ จากการที่มีการออกแบบชิปพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อทำ AI นะครับแล้วก็ สร้างอัลกอริทึมใหม่โดยเฉพาะเพื่อทำ AI เนี่ย ปัจจุบันสามารถบีบ AI ให้เป็น AI จิ๋วหรือ Tiny AI ได้นะครับทีนี้พอทำงี้ปั๊บเนี่ยแปลว่าสมมติว่าอย่างนี้นะฮะเราไปหาหมอเนาะแล้วก็ ไปทำสแกน CT สแกนอะไรต่างๆนะครับถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็ต้องเรียกว่าทำการวิเคราะห์ที่โรงพยาบาลนะครับแต่ว่าถ้าเรามี Tiny AI ตัวนี้นะครับก็สามารถวิเคราะห์มือถือได้นะครับนั่นคือข้อดีของมัน แต่ว่าข้อเสียล่ะมีอะไรไหมมีไหมโอ้มีแน่นอนเลย พวกไอการตัดต่อวิดีโอปลอมต่างๆที่ deep fake วิดีโอต่างๆนี่น่าจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วคงจะแยกยากเลยว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับ แล้วก็เหลือ2เทคโนโลยีสุดท้ายนะครับ เทคโนโลยีที่9นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ฟังแล้วค่อนข้างจะเหมือนกับ abstract นิดหนึ่งนะครับคือเป็นคณิตศาสตร์คืออย่างนี้ฮะ ปี 2020 ปีนี้นะครับจะมีการสำมะโนประชากรในสหรัฐอเมริกานะครับทีนี้ประชากรสหรัฐอเมริกาเนี่ยประมาณ 330 ล้านคน นะครับที่เกิดขึ้นคือก็ต้องเอาข้อมูลของ 330 ล้านคนนี้มาใช่ไหมครับแล้วก็มาทำการวิเคราะห์ต่างๆแต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับปัญหาคือว่ากฎหมายของอเมริกาเนี่ยนะครับห้ามนะครับห้ามการสำมะโนประชากรที่ทำให้สามารถที่จะเรียกว่าสืบย้อนกลับไปได้ว่าข้อมูลนี้มาจากใครเพราะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลถูกไหมครับทีนี้เกิดอะไรขึ้น นักคณิตศาสตร์ก็ต้องคิดวิธีการที่นะครับต้องทำบางอย่างเพื่อที่ทำให้สืบกลับยากแต่ยังคงรักษาคุณภาพข้อมูลไว้วิธีการคร่าวๆคืออย่างนี้ครับเขาใส่สัญญาณรบกวนลงไป สัญญาณรบกวนคืออย่างนี้ครับอย่างเช่นบอกว่าอย่างนี้ สมมติว่าคนเป็นผิวขาวใช่ไหมครับคนผิวขาวเนี่ยก็ระบุว่าเป็นผิวดำนะครับหรือว่าคนนี้อายุเท่านี้ก็ปรับเปลี่ยนนะโดยที่ข้อมูลโดยรวมยังคล้ายๆของเดิมอยู่นะครับทีนี้การใส่ข้อมูลพวกนี้เข้าไปเนี่ยแน่นอนว่ามันทำให้ข้อมูลใช้งานเนี่ยนะครับได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าใส่มากไปเนี่ยนะครับก็ใช้งานไม่ได้คำถามคือต้องใส่แค่ไหนถึงจะกำลังดีนะครับแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคคณิตศาสตร์ซึ่งถ้าเกิดว่าอเมริกาทำสำเร็จเนี่ยนะครับแปลว่าจะมีการขยายผลออกไปซึ่งทางแคนาดากับอังกฤษก็เล็งไว้แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงเทคโนโลยีสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่เราก็หวังกันมานานคืออย่างนี้ฮะปัจจุบันเรื่องโลกร้อนหรือว่า climate change เนี่ยนะครับก็คุยกันเยอะมากเลยปัญหาคืออย่างนี้ครับสมมติว่ามีพายุหมุนลูกหนึ่งนะครับพายุเขตร้อนลูกหนึ่งเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับเข้ามาสร้างความเสียหายคำถามคือมันเกิดจากโลกร้อนหรือเปล่า ถ้าถามนักภูมิอากาศวิทยานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะบอกว่า บอกยากมากเลย เพราะว่าการที่บอกได้เนี่ยครับในทางภูมิอากาศเนี่ยจะต้องเก็บข้อมูลอย่างน้อย30ปีขึ้นไปนะครับแล้วเขาจะลังเลมากที่จะบอกอย่างนั้นนะครับทีนี้เราเห็นข่าวเสมอบอกว่านี่ต้องเกิดจากโลกร้อนแน่ๆเลยนะครับแต่ถามนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงเขายังไม่ตอบอย่างนั้นแต่ปัจจุบันนะครับมีความเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ย ปรากฏการณ์บางอย่างสามารถบอกได้แล้วว่ามาจากโลกร้อนหรือมาจาก climate change จริงอย่างเช่นพายุโซนร้อนอิเมลดานะครับซึ่งเมื่อประมาณเดือนกันยายนปีก่อนครับ2019เนี่ยนะครับทำให้ฝนตกหนักที่สุดอเมริกาอันดับที่5เลยนะครับสร้างความเสียหายมากมายเลยอันนี้ระบุได้ชัดเจนว่ามาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือ climate change นะครับทีนี้ทำไมถึงทำได้นะครับมี2สาเหตุ1คือมีการเก็บข้อมูลมายาวนานมากพอนะครับกับ2คือเนื่องจากว่าพวกคอมพิวเตอร์เนี่ยเก่งขึ้นนะครับและนั่นคือ10เทคโนโลยีที่ MIT ระบุมานะครับเราจะเห็นว่าบางเทคโนโลยีอย่างเช่นเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยมาแล้วนะครับบางเรื่องอาจจะไกลตัวนิดนึงอย่างเช่นเรื่องของ อินเทอร์เน็ตที่ไม่อาจถูกแฮ็กได้ต้องรอนานนิดนึงบางเรื่องมีอยู่นะครับอย่างเช่นการแพทย์เฉพาะบุคคลเป๊ะๆเลยนะครับแบบว่าเป็นคนๆไปเลยถ้าเกิดจากยีนบกพร่องเนี่ยนะครับแต่ว่าราคาแพงอยู่เป็นต้นนะครับแล้วก็บางเรื่องก็คนน่าจะสนใจมากเช่นยาชะลอความแก่เป็นต้นและทั้งหมดนี้นะครับคือก่อกองทรายใน episode แรกนะครับแล้วพบกับก่อกองทรายจุดประกายความคิดติดปีกจินตนาการในตอนหน้านะครับซึ่งรับรองว่าจะเข้มข้นและมีประโยชน์ไม่แพ้วันนี้แน่นอน
และนี่คือรายการก่อกองทราย คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้ทาง NSTDA Podcast ช่องทางต่างๆ ทั้งแอปบน PC iOS และ Android และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ หากคุณเห็นว่าพอดแคสต์นี้มีสาระประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ